ผมไม่เคยบอกแล้วผมเป็นคนดีนะผมก็บอกทุกคนแต่ก่อนสมัยก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับ ผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ มีความรักโลภโกรธหลงนะครับ ช่วงที่ผมยังลำบากนะช่วงนั้นผมก็ปากกัดตีนถีบทำทุกอย่างสมัยวัยรุ่นก็เหี้ยก็ ทุกอย่างที่มนุษย์วัยรุ่นทำกันนะผมก็ทำมาหมดแล้วนะเรื่องเลวๆร้ายๆก็ทำมาเยอะนะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วก็เริ่มรู้สึกมองเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคมนะผมถูกกลั่นแกล้งรังแกนะครับผมโดนรังแกมากผมก็เลยสู้พอผมสู้ก็มีคนติดตามคนยกย่องชื่นชมผมก็เลยรู้สึก ภูมิใจดีใจนะแล้วก็อยากจะรักษามันไว้และการทำต่อเนื่องนานๆนะครับวันนี้มันมีแต่คำชม ผมอยากรักษามันไว้ผมรู้สึกว่ามันมีความสุขไปไหนก็ได้รับเกียรติ มีคนอยากถ่ายรูปกับเรามีคนอยากคุยกับเราแต่พอมีคนยกย่องชื่นชมเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ เรายังขาดนะเรายังขาดอยู่ เรามีหมดทุกอย่างแล้วทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จนะเรามีหมดแล้วเรายังขาดเกียรติยศนั้นผมก็บอกตรงว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้ดีมาตั้งแต่ต้นนะแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับผมก็ต้องยอมรับ ว่านี่มันคือความจริงแต่ผมก็อยากรักษามันไว้ผมบอกตลอดนะอย่ามาคาดหวังอะไรจากผมมากนะ วันนี้ผมเป็นคนดีเพราะถูกสังคมบังคับผมถูกสังคมบังคับให้ผมเป็นคนดีแล้วผมรู้สึกบางทีการเป็นคนแบบนี้นะ เราได้รับ การเคารพนับถือแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วมันคือสิ่งเดียวที่ผมขาดอยู่ด้วยนะผมก็เลยไม่รู้จะเป็นคนชั่วไปเพื่ออะไรนะเรามีหมดแล้วนี่ครับความสำเร็จในชีวิต การยอมรับนับถือครอบครัวที่อบอุ่นใช่ไหมครับธุรกิจ รายได้ ทรัพย์สินเรามีหมดแล้วแล้วเราจะช่วยเพื่ออะไรครับเหลืออย่างเดียวที่ผมยังขาดคือเกียรติยศอยากสร้างมันเยอะๆสร้างสมไว้เยอะเพราะรู้อย่างเดียวว่าสิ่งนี้แหละครับถึงแม้ผมตายไปแล้วมันก็ยังอยู่ ทรัพย์สมบัติผมตายไปเดี๋ยวก็มันก็เปลี่ยนมือแล้วใครจะไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วหลับไปแล้วไม่รู้เรื่องครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนกล่าวถึงผมก็คือความดีคุณงามความดีนะฉะนั้นใครจะเพิ่งรู้นิสัยและรู้อะไรกับผมก็บอกผมไม่ใช่คนดีหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะทำดีให้มากที่สุด อยากจะสร้างอะไรทิ้งไว้ให้คนจดจำให้คนคิดถึง อยากให้คนเจอผมนะครับวิ่งเข้ามาหาด้วยความรักนะครับอยากถ่ายรูปคู่กับผมไว้เป็นที่ระลึกเอาไปตั้งโชว์ที่บ้านเพื่อเป็นเกียรตินี่คือเหตุผลนะครับผมบอกเลยครับสมัยก่อนเพื่อนในวัยรุ่นมันรู้โอ้โหมึงแม่งไม่น่าเชื่อวันนี้มึงเป็นคนนี้ได้ยังไง บอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ผมบอกหลายๆคนนะครับถ้าคุณเป็นคนดีติดต่อกัน5 ปีนะครับคุณจะเป็นคนดีโดยถาวรนะคุณจะต้องพยายามเอาชนะกิเลสให้ได้นะครับ แล้วคุณจะได้รับคำชื่นชมพอคุณสะสมความชื่นชมมากๆคุณไม่อยากเสียมันไปครับ แล้วคุณก็ยังไม่กล้าทำผิดแล้ว